สวัสดีวันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อนของเพื่อนๆหลายๆท่านวันนี้น่าจะอยู่ครอบครัวนะครับวันหยุดพักผ่อนวันนี้ไปดูโปรแกรมฟุตบอลมานะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้น่าสนใจมากๆนะครับอาจจะเป็นลีกรองแต่ตัวนี้แหละอย่างที่กัปตันบอกไว้นะครับคือลีกทำเงินเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานเสียดายนะครับสหรัฐอเมริกากดทั้งเกมแต่ปิดจ็อบญี่ปุ่นภายใน เก้าสิบ นาทีไม่ได้ แต่ผลงานทางด้านไลฟ์สดยังไว้เนื้อเชื่อใจกัปตันแป๊ะวันนี้เหมือนเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ กดติดตามไว้นะครับทุกๆช่องทางของกัปตันแป๊ะท่านจะไม่พลาดแนวทางฟุตบอลดีๆวันนี้หยิบยกมาก่อนเลยหนึ่งคู่ออเดิร์ฟครับวันนี้โรมาเนียซูเปอร์ลีกหรือว่าโรมาเนียดิวิชั่นหนึ่งเป็นการเจอกันระหว่างทางด้าน ซี เอส คราโอวาวันนี้เจอกับทางด้านปีโตลูนโปรเอสติก็ต้องบอกว่าผลงานของทางด้าน ซี เอส คราโอวาเองนะครับออกสตาร์ทมาสามเกมในลีกถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆโดยเฉพาะสองเกมล่าสุดครับในลีกเก็บชัยชนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับอาส่วนผลงานของทางด้านปีโตลูนเองเกมล่าสุดนะครับเรียกว่าเล่นในบ้านเฉือนเอาชนะทางด้านราปิกบูคาเรสต์มาได้ในเกมนั้นนะครับก็เรียกว่าปลดล็อกเก็บชัยชนะได้ละสำหรับทางด้านราปิกบูคาเรสต์แต่สิ่งหนึ่งที่กัปตันไปเจาะลึกมาให้ในฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมา ในการเล่นบ้านของทางด้าน ซี เอส คราโอวายังไว้เนื้อเชื่อใจได้ยังเป็นตัวทำเงินนะ สถิติตัวนี้ไม่เคยโกหกใครนะเมื่อใดที่ ซี เอส คราโอวาเล่นในบ้านยังไว้เนื้อเชื่อใจได้สำหรับคอนักลงทุนแล้ววันนี้เปิดมานะครับอาจจะมองว่าแพงแต่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่ง ช่วงตัวยังไงยังไง ก็ต้องมองไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่าง ซี เอส คราโอวาเล่นต่อหน้าแฟนบอลเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมต่างๆมันช่างเป็นใจเสียเหลือเกินวันนี้หากมองหาผู้ชนะครับมองไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่าง ซี เอส คราโอวาหวานเจี๊ยบอย่างแน่นอนครับส่วนแนวทางตัวอื่นวันนี้อย่าลืมครับ สิบแปดนาฬิกาเจาะลึกให้ทุกคู่ทุกสนามเตรียมปากกาเตรียมสมุดไว้ได้เลยนะครับดูบอลกันแบบมีความสุขครับเองปังๆทุกท่านเจอกันใหม่เย็นนี้ครับและพรุ่งนี้แนวทางมีมาฝากเหมือนเดิมครับ